สวัสดีครับ Aoo Run ครับเพื่อนๆ มาอีกแล้วครับ ในตอนที่มีชื่อว่า วิธีคิดในการเพิ่มระยะครับผมนะครับ อย่าถือว่าเป็นเทคนิคอะไรเลยนะครับ เรียกว่าเป็นวิธีคิดเล็กๆน้อยๆ ละกันนะครับ ผมเริ่มด้วยคำถามเพื่อนอย่างนี้ครับผมว่าการที่เราอยากวิ่งฟูลเมื่อไหร่ก็วิ่งได้เลยเนี่ย เพื่อนคิดว่าเกิดจากปัจจัยอะไรครับกอไก่ เราเคยผ่าน ultra มาแล้ว เช่น ห้าสิบ หกสิบ ร้อย อะไรอย่างนี้นะครับ ขอไข่ เราวิ่ง สามสิบ ซ้ำๆจนชินครับ นี่ อ่า สาเหตุที่เราอยากวิ่ง full เมื่อไหร่ก็วิ่งได้เลย คือข้อกอไก่หรือขอไข่ครับผม มีแค่สอง choice นี่ครับ เดี๋ยวค่อยเฉลยตอนสุดท้ายนะครับ เอาล่ะ คำว่าอยากวิ่ง full เมื่อไหร่ก็วิ่งได้เลย คำนี้สำคัญแล้วก็มีนัยยะลึกซึ้งนะครับผม ผมสังเกตว่าถ้าช่วงไหนที่ผมฟิตๆนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ช่วงไหน fail fail ห้าโลสิบโลยังไม่รอดเลยครับ ที่ว่า fail เนี่ยหมายถึงว่าทางใจด้วยนะครับ ไม่ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวคิดเยอะฟุ้งซ่าน มีเรื่องไม่สบายใจแทรกแซงอะไรเงี้ยนะครับ กับอีกหมายเหตุหนึ่งนะครับที่ต้อง clarify หรือกระจ่างกันไว้ก่อนนะครับ ก็คือว่าอยากวิ่ง full เมื่อไหร่ก็วิ่งได้เลย ไม่ได้แปลว่าวิ่งทุกวันนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าอยากเมื่อไหร่ก็คือแล้วแต่ความอยากครับ แปลว่าเราอาจจะไม่ได้วิ่งทุกวัน บางวันเราก็ห้าโลสิบโลขำๆสิบห้า ยี่สิบ อะไรอย่างนี้นะครับ recover กันไป แต่เมื่อไหร่อยากวิ่ง วันนี้ฉันมีความอยากวิ่ง อยากวิ่งยาว ฉันน่ะ ก็วิ่งได้เลยครับนะมันร่างกายมันไม่ต้องเตรียมไม่ต้องอะไรนะครับ หรือหรืออีกเคสหนึ่งคือไม่ได้ตั้งใจครับ แต่ปล่อยไหลได้ครับ เช่นวันนี้ก็วิ่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยยี่สิบไม่หมดสามสิบไม่หมดเว้ยเฮ้ยไปเรื่อยๆได้อะไรเงี้ยนะครับ ยังมันอยู่เนี่ยแหละ นี่คือสิ่งที่ต้อง clarify หรือทำให้กระจ่างกันก่อนนะครับ ว่าการวิ่งฟูลเมื่อไหร่ก็วิ่งได้คือแบบนี้นะครับ เอาล่ะ แล้วปัจจัยสาเหตุอะไรที่ทำให้เราอยากวิ่งฟูลเมื่อไหร่ก็วิ่งได้นะครับ ผมนะครับรวมทั้งหลายคนนะครับ อาจเคยอาจคิดว่าเคย เราต้องเคยผ่าน ultra มาก่อน เราต้องเคยผ่านอะไรยาวๆโหดๆมาก่อนใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้ระยะ full เป็นขนมอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้วใครเลือกข้อกอไก่ที่ว่าผ่านร้อยผ่านอะไรมา ผิดครับ ในแง่ส่วนตัวผมนะครับ การจะทำอะไรให้เป็นขนมได้นั่นนะครับ เกิดจากการทำบ่อยๆ ซ้ำๆจนคุ้นชินจนเห็นมันหมดเปลือกครับ พูดแล้วพูดอีกเรื่องทำซ้ำๆเนี่ยครับทำจนเป็นเพื่อนซี้กับมันครับ ผมถามว่าเราวิ่ง ultra บ่อยขนาดนั้นปะล่ะ <laughs> ถูกปะห้าสิบหกสิบร้อยอะมันก็ไม่อะครับ คนส่วนใหญ่ก็ไม่นะครับ ต่อให้ใครจะเขาจะมองเราว่าเป็นนักวิ่ง ultra อะไร เนื้อแท้เราก็ไม่ได้วิ่งห้าสิบทุกวันทุกวันอะไรหรอกครับ ถูกป่ะ เราก็ full บ้างนานๆทีที่เหลือก็สิบยี่สิบสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยขอบอกว่าเราอย่าไปหนึ่งนะครับ หลงระเริงกับนามสกุล ultra อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่าเลยอะไรที่เขามาแปะกับเราอันนี้สลัดออกไปให้หลุดให้หมดก่อนนะครับ ยิ่งหลงเดี๋ยวยิ่งผิดทางครับ ผมจะขอตอบว่าคำตอบคือขอไข่ครับ วิ่งสามสิบซ้ำๆจนชินครับ วิ่งทุกวันอะไรเงี้ยนะครับ ทำไม เพราะว่าพอเพื่อนย้ำๆซ้ำๆกับระยะสามสิบเรื่อยๆแล้วเนี่ย หรือไม่จำเป็นต้องสามสิบก็ได้ครับ กับระยะที่เพื่อนถนัดจนคุ้นน่ะ เพื่อนก็ไม่ต้องมานั่งคิดนั่งกังวลแล้วครับว่านั่นกดดันแล้วว่าเมื่อไหร่ฉันจะไปฟูลได้วะ เมื่อไหร่ฉันจะพร้อมวะ มันจะพร้อมของมันเองครับ อย่างที่บอกอาการปล่อยไหลมันจะมา อาการอยากไปก็ไปได้เลย มันจะมาไม่ทันตั้งตัวเลยครับ มันพร้อมอยู่แล้วครับ มาแบบที่ผมเรียกว่ามันไหลนะครับ วิ่งวิ่งไปไม่หมด วิ่งวิ่งไปไปต่อได้วะเฮ้ย ไม่แม้แต่ฟูลเลยครับ บางทีอาจจะเกินได้ด้วยซ้ำครับ นี่ครับสรุปนี่คือวิธีคิดในการเพิ่มระยะของผมนะครับ ผมสรุปให้อีกทีครับ เช่นนะครับ ถ้าเพื่อนอยากไปสิบ หกสิบ เพื่อนไม่เคยไปมาก่อนถูกป่ะ แล้วก็เกรงเกรงกับมัน เกรงเกรงกับมัน โอ้ย ultra แรกของฉันอะไรเงี้ยครับ เพื่อนลองหาระยะถนัดของเพื่อนที่มันใกล้ๆหกสิบนะครับ เหมือนเวลาเราซ้อม full เขาให้ซ้อมสามห้าถูกป่ะ นี่ก็เหมือนกันครับ ถ้าเพื่อนจะไปหกสิบ เพื่อนก็ซ้อมสี่ห้า ห้าสิบ อะไรอย่างงี้ แล้วทำซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆครับ ทำจนชินจนไม่เหลืออะไรให้ทำนะครับ แล้วเพื่อนก็ออกวันหนึ่งอยู่วันนี้คืนนี้เพื่อนออกไปเลยครับ ตักปักหมุดจะวิ่งหกสิบ หรือไม่ปักหมุดก็ได้ครับ เพื่อนลองดูดิครับ เพื่อนเชื่อผมเถอะว่าหกสิบมันจะมาถึงเองครับ พอเพื่อนถึงระยะสี่สิบห้า ระยะห้าสิบที่ทำทุกวันใช่ไหม มันต่อได้ครับ มันต่อได้เองครับ ผมขอท้าเลยว่าเพื่อนจะเจอผลลัพธ์ที่ไม่มีวันลืมครับ ตัวอย่างนี้นำไปใช้ได้กับทุกระยะที่อยากไปนะครับ สวัสดีครับ